สวัสดีครับแฟนๆกระแสต่างประเทศครับกระแสไทยลีกวันนี้ครับวันอังคารที่ 23 มกราคม 2567 ก็มีฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับเป็นนัดที่ 3 แล้วนะครับของแต่ละกลุ่มที่ทำการแข่งขันวันนี้มี 4 คู่ด้วยกันก็จะเตะพร้อมกัน 2 ช่วงเวลานะครับ ช่วงแรกก็เป็นเวลา 18:30 น.นะครับไปที่กลุ่ม B ครับออสเตรเลียทีมอันดับ 1 ครับเจอกับอุซเบกิสถานทีมอันดับที่ 2ออสเตรเลียเนี่ยสถานการณ์ชนะรวดมา 2 นัดการันตีการผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับ อยู่ที่ จะเข้าที่อันดับ 1 หรืออันดับ 2 เท่านั้นซึ่งเกมล่าสุดที่ชนะซีเรียมาได้ 1-0 ต้องบอกว่า หืดขึ้นคอนะครับโอกาสยิง 10 ครั้งได้มาแค่ 1 ประตูเท่านั้น ข้ามาดูอุซเบกิสถานกันบ้างนะครับก็ชนะ 1 เสมอ 1 ก็มี 4 แต้มนะครับล่าสุดก็ชนะอินเดียมา 3-0 เกมนี้ยังมีลุ้นเข้าที่ 1 ได้นะครับถ้าชนะออสเตรเลีย ก็ 1 แต้มเพื่อการันตีการผ่านเข้ารอบเป็นอันดับที่ 2 นะครับถ้าเสมอ เกมนี้ดูแล้วออสเตรเลียเองน่าจะ rotation พอสมควรนะครับในขณะที่อุซเบกิสถานก็ยังพอมีแรงจูงใจอยู่แต่ต้องอ่านใจ ว่า จะเอาเต็มที่หรือเปล่านะครับสำหรับทั้ง2ทีมเพราะมันหนีได้ที่ 1 ที่ 2 ต้องเจอใครเนี่ย มันก็มีทิศทางออกมาแล้วนะครับ คู่นี้สถิติการพบกันต้องย้อนไปปี 2019 ในเอเชียนคัพรอบ 8 ทีมซึ่งออสเตรเลียก็เฉือนชนะจุดโทษไปได้ นัดเสือคู่นี้ ให้ออสเตรเลียครับเป็นต่อเล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมดูแล้วคู่คี่สูสีมากๆนะครับเชียร์ไปที่อุซเบกิสถานไม่น่าจะแพ้ในเกมนี้นะครับ อีกคู่หนึ่ง 18:30 น.เช่นเดียวกันในกลุ่ม B นะครับซีเรียทีมอันดับ 3 เจออินเดียทีมอันดับที่ 4 ซีเรีย 2 นัดมี 1 แต้มนะครับลุ้นอันดับ 3 ที่ดีที่สุดคือต้องชนะไว้ก่อน ปัญหาเกมรุกก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ว่า 2 นัดที่ผ่านมาก็เจอทีมแข็งนะครับ ส่วนอินเดีย 2 นัดแพ้รวด เงื่อนไขพวกเขาตอนนี้คือต้องชนะซีเรียก็จะกระโดดไปอยู่ที่3นะครับมีแต้มแซงซีเรียเพื่อลุ้นอันดับที่ 3 ที่ดีที่สุด ซึ่งคู่นี้สถิติการพบกันต้องย้อนไปปี 2019 ในเกมกระชับมิตรก็เสมอกันไป1-1 นะครับ หน้าเสือบังคับให้ซีเรียชนะ1ประตูขึ้นไป1ประตูไม่พอนะครับผมดูแล้วมันแหมค่อนข้างจะแพงนิดหนึ่งนะครับเชียร์อินเดียดีกว่านะครับอินเดียเขายังมีแรงจูงใจอยู่นะครับ ในช่วงเวลาถัดมาก็คือ 22 นาฬิกาจะเป็นกลุ่ม C แล้วนะครับฮ่องกงทีมอันดับ 4 เจอปาเลสไตน์ในคู่แรก ก็ฮ่องกงเนี่ยแพ้รวดมาเงื่อนไขเหมือนกลุ่มที่แล้วเป๊ะเลยครับบังคับชนะเพื่อลุ้นอันดับที่ 3 ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกับอิหร่านเนี่ยใช้ได้นะครับเกมรับเนี่ยโดนไปแค่1ประตูเท่านั้น ส่วนปาเลสไตน์เสมอ1แพ้1ก็มีอยู่1แต้มก็บังคับชนะเหมือนกันเพื่อลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดนะครับเกมล่าสุดก็เสมอ UAE เกมที่เสมอ UAE เนี่ย1-1เนี่ยโอกาสยิง 27 ครั้งนะครับเข้ากรอบไป 7 ครั้งได้มาแค่ลูกเดียวเกมรุกก็ยังไม่ค่อยดีครับสำหรับปาเลสไตน์ การพบกันของคู่นี้ต้องย้อนไปฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับในปี 2001 ซึ่งเกมนั้นปาเลสไตน์เฉือนชนะไปได้1-0 คู่นี้หน้าเสือเปิดมาให้ปาเลสไตน์นะครับเป็นต่อบังคับชนะ1ประตูขึ้นไปนะครับ1ประตูก็ยังพอได้ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผมดูแล้วฮ่องกงยังมีลุ้นนะครับถ้าชนะ ปาเลสไตน์จะแซงปาเลสไตน์เป็นอันดับที่3เพราะฉะนั้นกัดฟันเชียร์ไปที่ฮ่องกงก็ซื้อเกมรับไปนะครับในเกมนี้ ส่วนคู่หนึ่ง 22 นาฬิกาเหมือนกันอิหร่านทีมอันดับ1นะครับเจอกับ UAE ทีมอันดับที่2อิหร่านชนะรวด2นัดการันตีผ่านเข้ารอบนะครับสถานการณ์เหมือนกลุ่มที่ผ่านมาอย่างที่บอก ก็น่าจะมีการ rotation นักเตะไว้ในรอบ 16 ทีมพอสมควรนะครับส่วน UAE ชนะ1เสมอ1มี4แต้มอย่างน้อยๆ1แต้มก็การันตีผ่านเข้ารอบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าชนะจะผ่านเข้ารอบเป็นทีมอันดับที่1เพราะฉะนั้น UAE ก็ยังมีแรงจูงใจอยู่อิหร่านจริงๆก็จะ rotation มากไม่ได้นะเพราะว่ามันก็มีผลเหมือนกันการเข้าที่1หรือที่2คู่นี้การพบกันต้องย้อนไปคัดเลือกฟุตบอลโลกปี 2022 ก็ ไม่นานมานี้เองนะครับซึ่งเป็นอิหร่านชนะไป 1-0 คู่นี้น่าเสือเปิดมาให้อิหร่านนะครับบังคับชนะ1ประตูขึ้นไป ดูแล้วมันคู่คี่สูสีพอสมควรแหละครับเชียร์ไปที่ UAE ดีกว่าแพ้เต็มที่ก็1ประตูก็ยอมเจ็บไปนิดนึงแล้วกันนะครับดีไม่ดีคู่นี้อาจจะเสมอได้หรือว่าพลิก UAE อาจจะชนะได้เลยนะครับอันนี้คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับก็ติดตามกันได้ที่นี่ทุกวันนะครับในช่องกระแสต่างประเทศครับ